Generali ค่ะ บริษัทประกันภัยชั้นนำระดับโลกนะคะ มุ่งเน้นที่จะให้ความช่วยเหลือลูกค้าของบริษัทประกัน ในการที่จะช่วยในการตรวจจับป้องกันการกู้คืนการทำงานของระบบที่ได้รับผลกระทบจากการคุกคามทางไซเบอร์ค่ะ
ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยการโจมตีทางไซเบอร์เป็นข่าวมาเรื่อยๆนะครับ beartai BRIEF เองก็เสนอว่าเรามีการแฮ็กของข้อมูลนะพูดง่ายๆนะครับว่าข้อมูลหลุดข้อมูลรั่วกันมาตลอดกลายเป็นปัญหาสำคัญของสถาบันการเงินรวมถึงองค์กรขนาดกลางและขนาดเล็กเนื่องจากจำนวนการโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับมีข่าวออกมาเป็นรายสัปดาห์เลยผู้ว่าการธนาคารกลางอิตาลียังกล่าวเตือนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าสถาบันการเงินและธนาคารในยุโรปมีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มขึ้นถึง 54% ส่งผลให้ความปลอดภัยทางไซเบอร์กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสถาบันการเงินและบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในลักษณะเดียวกันนี้ Generali จะเริ่มเปิดให้บริการประกันความปลอดภัยทางไซเบอร์แบบนี้ทั่วโลกเนี่ยโดยเริ่มที่ยุโรปก่อนในปี 2022 คือปีหน้าแล้วค่อยๆขยายไปยังประเทศอื่นๆ ถ้าเกิดน้องดาวเห็นข่าวเนี่ยมันจะมีเรื่องของ ransomware ใช่ไหมครับคือเรียกค่าไถ่
ค่ะ
ในการที่เขาเอาแฮ็กเอาข้อมูลไปเนี่ยแล้วก็บอกว่าถ้าคุณจ่ายเงินมาเท่านี้นะเขาจะถึงจะคืนข้อมูลให้ถ้าคุณไม่จ่ายเขาจะเอาข้อมูลไปเปิดเผย Public ให้กับคนทั่วไปเนี่ยเห็นซึ่งมันก็เป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของลูกค้าของสถาบันต่างๆแต่ถ้าเกิดมันเป็นข้อมูลทางการเงินเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวมากยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามันเป็นข้อมูลของบัตรเครดิตใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีตัว CVV ข้างหลังเลขที่บัตรเครดิตเหมือนพี่ตาเจอคราวที่แล้วเนี่ยมี SMS มาแล้วก็มีการขอข้อมูลไปพี่ตาก็ให้ไปอย่างเงี้ยมันน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเขาสามารถแฮ็กเข้าไปในระบบธนาคารกลางได้แล้วมีข้อมูลเรื่องของตัวเลขทางการเงินต่างๆมี password มี account code ต่างๆเนี่ยแปลว่าสามารถที่จะเอาเข้าไปดึงเงินออกมาได้นะครับหลายๆครั้งเนี่ยก็มีการดึงเงินออกไปจากระบบทางการเงินเนี่ยโดยที่คนใช้งานไม่รู้ตัว even ว่าโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยล่าสุดก็มีแพลตฟอร์มที่บอกว่ามีการสามารถดึงเงินออกไปจาก wallet ของคริปโตเคอเรนซีได้ด้วยเหมือนกันซึ่งบล็อกเชนเนี่ยว่าน่าจะแฮ็กได้ยากมากแล้วก็ยังเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นระบบคนที่เก่งเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของสายเรียกว่าสายดำสาย dark เนี่ยก็ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการประกันเรื่องของ Cyber Security เนี่ยก็เริ่มเปิดให้บริการและน่าจะเห็นการเติบโตของการทำประกันในเรื่องของ Cyber Security มากขึ้นเรื่อยๆ